You know it's way too late, regretting our mistakes. You got so head over heels crazy. Need to apologize, we went too far this time. Come a little closer, there's something I have to say. I love.
ที่แต่งไปเมื่อกี้นะคะ <laughs> ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ เราจะไปทานข้าวกันนะคะ แต่งตัววันนี้สามีกลับมาแล้วค่ะ คืนนี้สามีกลับมาแล้วแต่งตัวฉีดน้ำหอมพรมซะหน่อยนะคะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่โพสต์มัดกันนะคะ พรุ่งนี้เราก็กลับบ้าน คืนนี้เราก็จะไปทานอาหารกันซะก่อนนะคะ เราตอนแรกว่าจะพรุ่งนี้ว่าจะไป museum แต่ว่าพ่อบ้านเจ็บขานะคะ เราก็เลยเปลี่ยนแผนอาจจะไปโรงพยาบาลแทนนะคะ ดูก่อนว่าพรุ่งนี้อาการดีขึ้นไหมนะคะ หลังจากกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กลับมาห้องนะคะ เตรียมตัวกลับพรุ่งนี้นะคะ กลับไปเดี๋ยวแม่บ้านสิมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังนะคะ เกี่ยวกับพ่อบ้าน อ้ายจั่งใดเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวละเอียดด้วยนะคะ Good night ค่ะแม่บ้านกลับมาฮอดบ้านตั้งแต่
This steep-sided backbone valley has been nicknamed Little Switzerland.
ประมาณบ่าย สามนะคะ อาการไม่ดีเลยที่ว่ามื้อวานนี้ พ่อบ้านเราขา
Apart from the lack of snow, I can see exactly why.
เจ็บแม่นบ่ล่ะ ขา หม้องต้นขาเราเจ็บตอนแรกว่าสิไปโรง พยาบาล เราก็เลยเปลี่ยนใจว่าให้มันเซาเราสิไปหา
Cable cars are high up.
หมออยู่หม้อง
Given I've seen this area from down low, why not see it from up high?
อ่าอยู่ค่าย ทหารเราเอา เรา เลยบ่ไป บ้านตื่น เช้ามาเป็น
And it looks like the cable car rides at the Heights of Abraham can offer just that.
แม่บ้านนะคะเป็นอาหารบ่ย่อย เป็น ท้องอืด เป็นท้องเสีย อาหารเป็นพิษนะคะ ขับรถพ่อบ้านเราขับรถบ่ได้เราเจ็บ ขาแม่บ้านเลยได้
I'm told it's a steep but very gentle ascent to the summit.
ขับมานะคะ สามชั่วโมงกว่านะคะเบ้ยดีนะมันบ่ได้เจ็บท้องเข้าห้องน้ำมันแต่ว่ามันเจ็บบิดอยู่ในลำไส้จั่งซี้นะ อยู่ในท้อง
It's because it's a hop on, hop off type situation.
พอมาฮอดบ้านก็ อ้วกออกอ้วกแต่อาหารแต่เมื่อคืนน่ะกินสเต็กแหมอาหารเป็นพิษจักแม่บ้านกินอิหยังก็บ่รู้แต่ว่าก็กินกับอ่าของหวานก็กินอยู่ กินมาม่า
I'm not a huge fan of heights, but this certainly beats a climb.
สองสองมื้อฮอดบ่ เห็นเป็นหยังมากินสเต็กมื้อ เดียว อาหารเป็นพิษ แม่บ้านเลยบ่ได้กินข้าวแลงเลยนะคะ กลับมาว่าสิมาตำแตงเผ็ดๆกินกับบ่มาน้ำลายไหล
Oh, blimey.
ว่าสิตำแตง เผ็ดๆกินกับทอดไข่
I think this is why I'm not a natural born skier, because I understand cable cars are quite a large part of the skiing experience.
ดาวไข่ เจียวนะคะ เลยบ่ได้กินข้าวจ้อยนะคะมื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวกินแต่น้ำนะคะ เจ็บท้องแบบยังไคแหน่
Now I'm starting to acclimatise. The three hundred and sixty degree view around the Derwent Valley is
มันบ่บิดคือ เก่ามันบ่บิด บ่อยคือตอนนั้นแล้ว คือตอนมามาแบบกะท้องเสียก็ยังรวมอาการกับ
spectacular.
ท้อง เสียนะคะแม่บ้านก็ดื่มน้ำนะคะ
You can see for miles.
ดื่มน้ำต้มสุกก็กินยาพารานะคะ กินไปแล้วที่แรกกินไปมันมันอ้วกออกมานะอ้วกอาหารตั้งแต่มื้อคืนมันบ่ย่อยก็สรุปแล้วตอนแรกว่าสิกลับไปเฮ็ดงานมื้ออื่น <laughs> แต่ ว่าอาการยัง
I think I might be running like a blowout if I'm getting an adrenaline rush from a slow cable car ride.
บ่บ่ดี ปานใดนะแม่บ้านเลย พักผ่อนก่อนนะคะก็ ขอบคุณหลายนะคะที่ติดตาม
But honestly, <laughs> that was exciting.
โอ้ยบ่ได้ อาหารเป็นพิษ
Right, let's go and see this beautiful view.
อยู่เมืองนอกโดนแล้วแหม เที่ยวเป็นนั่นตั้งแต่หลายปีแล้วตั้งแต่
My adventure has definitely peaked.
กินหอยนะแม่ บ้าน อาหารเป็นพิษกินหอยแมงภู่ล่ะ
For goodness sakes,
แม่บ้านก็เลยบ่กล้ากิน หอยแมงภู่เลย
look at that view.
กินอยู่นี่ล่ะค่ะ กินอยู่นี่ หลังจากนั้นแม่บ้านก็บ่ กล้ากินหอยแมงภู่เลยเพราะ
If only I could find a way to capture it forever.
ว่า ทั้งอ้วกทั้งถ่าย บัดนี้เที่ยวนี้กินสเต็กว่าซั่น
I got myself this postcard
จักแม่นสเต็กเรียงแต่ว่ากินแล้ว
um, of the beautiful view with the cable cars in it.
มันคือเนื้อมันบ่ ย่อย จั่งซี้นะก็บ่รู้ ว่าท้องเป็นหยังนะคะ
Oddly enough, I'm going to send myself a postcard.
เอาขอบคุณหลายนะคะต่อไปนี้ก็สิพักผ่อนแมทธิวบ่อยู่นะคะแมทธิวไปนอนบ้านหมู่โซฟีก็เบิ่งทีวีอยู่เบิ่งมือถืออยู่บนบ้านเดี๋ยวก็สิลงมาเบิ่งหนังนำ
So, to Susan, remember how gorgeous it was
กันพ่อบ้านก็นอนอยู่นี่แหละค่ะ
in the Peak District.
ขาล็อกไข่แล้วย่างบ่ได้
Love, because you've got to love yourself.
<laughs> เดี๋ยวก็พ้อกันใหม่ค่ะเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟังใหม่นะคะ
Susan. <laughs>
สวัสดีค่ะ
And that will go on my fridge.